สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and Will
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ วันนี้ขอเปิดกลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผีอีกครั้งหนึ่งที่
ว้ามาแล้วเรื่องผี
จะเข้ามาในโรงนะครับคือเรื่อง
ฮะ
The Omen หรือว่าในภาคนี้ใช้ชื่อว่า The First Omen
ถ้าเรื่องนี้หลายคนอาจจะคุ้นมากเลยครับว่า Omen เพราะว่าเหมือนมีหนังหลายๆเรื่องเอาชื่อไปใช้นะต้องมาเข้าใจตรงนี้ก่อน Omen จริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลว่าลางนึกออกไหม
อืม
Good Omen ก็คือลางดี Bad Omen ก็ลางร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเหมือนถ้าเป็นหนังไทยก็แบบอาจจะตั้งชื่อให้ดูหลอนๆเลยคือเรื่องสังหรณ์
อืม
<laughs> ถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นนะยุค70เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนในยุค70เนี่ยกำลังตื่นเต้นกับจอไว้แล้วจากนั้นมาคนเขาชอบหนังแบบสยองขวัญแบบต้องแบบจับมือแฟนอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วป๊อปคอร์นกระจายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
มันก็เลยมี The Exorcist ขึ้นมาก่อนแล้วใกล้ๆกันก็มี
อ๋อ
The Omen เนี่ยขึ้นมา
อ่า
โดยที่ The Omen กับ Exorcist เนี่ยถูกพูดถึงแบบให้เครดิตใกล้ๆกันเลยนะ
นี่ทำให้นึกถึงหนังยุคปัจจุบันหนังไทยอะไรแล้ว
เรื่องอะไร
สัปเหร่อกับธี่หยด
ก็เลยมีสับประยุทธ์
สับประโยชน์
<laughs> สับประยุทธ์ก็ หนังเรื่อง The Omen ถือว่าจัดเข้าหิ้งเป็นหนังคลาสสิกได้อันดับที่81ของ100อันดับหนังของโลกเลยนะแต่คราวนี้ต้องมาดูว่าทำไม The Omen ถึงดัง
ครับ
สาเหตุของเขาก็คือ เขาเป็นหนังที่จัดขององค์ประกอบหนังผีถูกโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ถ้าหมวกลองดูดีๆนะหนังผีดังๆทุกเรื่องเลยต้องมีเด็ก
อ่า
The Exorcist เป็นเด็กผู้หญิงถูกไหมถูกผีเข้าหมุนคอถูกไหม
อ่า อ่า
ถ้าโตมากกว่านี้หน่อยเป็นสาวรุ่นๆก็อาจจะไม่ได้ดูนั่นเท่าไหร่
อืม
อย่าง The Sixth Sense ก็เป็นเด็กเห็นผี
อืม
ถูกไหม อย่างของStephen King ก็มีพวกแบบเรื่อง It Chapter 1 Chapter 2 อะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าเด็กเนี่ยมันสื่อถึงความบริสุทธิ์ไงแล้วก็เราเคยจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวว่าเด็กเนี่ยจะมีเซนส์ใช่ไหมมากกว่าผู้ใหญ่คือเหมือนแบบเพิ่งเกิดมาหรือว่าอะไรก็จะมีเซนส์หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในการแบบ
อือฮึ
ติดต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีความแบบ จิตยังไม่แข็งจิตยังอ่อนอยู่ไม่เหมือนผู้ใหญ่อืม
คือมันเป็นความรู้สึกแบบเอาจริงๆนะโดยพื้นฐานเนี่ยทุกคนชอบคำว่า underdog หมายถึงว่าถ้าเกิดตัวละครเก่งเกินอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ได้ตื่นเต้นแต่ถ้ามันเป็นเด็กอ่ะ
อ่า
มันดูแบบว่าเฮ้ยจะเอาไปสู้ยังไงจะแบบเจออย่างนี้เด็กจะยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็อย่างว่ารอบนี้มันจะต่างกันนิดนึงเพราะเด็กในที่เนี้ยไม่ใช่ตัวเอก ไม่ใช่เด็กผู้ถูกกระทำ
อืม อืม
แต่เป็น ต้นฉบับหนังผีเด็กเปรต <laughs> ที่แบบให้เปลี่ยนจากเด็กที่เป็นผู้ถูกกระทำเป็นเด็กเป็นผู้กระทำแทน
อ่า
ถ้าเกิดในของสตีเฟนคิงก็คือพวกแบบ Children of the Corn อย่างเงี้ย
อืม
คือเป็นเด็กเด็กโหด คือถ้าถามเนี่ย ก่อนจะไปดู The First Omen อ่ะพี่คิดว่าเรามาคุยกันเรื่อง The Omen Original ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งอันนี้มันต้องย้อนไปตั้งแต่ปี 1976 หรือเปล่า ปีหลังจาก Exorcist ได้ฉายลง
ใช่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นเนี่ย เนื้อเรื่องของเรื่องนี้ค่อนข้างจะ cliché แหละ <laughs> แต่ก็ฟังกันไปก่อน แต่ต้องยุคนั้นนะ เพราะยุคนั้นถือว่าเป็น
ยุคนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่
อะไรที่ใหม่ใหม่มากใหม่มากแล้วผู้กำกับเขียนดีมาก เรื่องของเรื่องคือตัวเอกเนี่ยเขาเป็นนักการทูตเป็นคนอเมริกันนะ ได้รับการเป็นทูตไปอยู่ที่โรม เสร็จแล้วเนี่ยตัวเขากับเมียก็ดันจะคลอดลูกที่โรมพอดี แต่ปรากฏว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตตอนคลอด
ครับ
แล้วคุณหมออะรู้สึกว่าโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลคริสต์เนี่ยคุณหมอสาธุคุณอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมาบอกพ่อว่าเนี่ยเผอิญเนี่ยลูกคุณก็เสียแล้วล่ะ
อืม
แต่มีเด็กคนหนึ่งที่แม่เขาตายตอนคลอด
อืม
คุณเอามาเสียบเลยไหมหมายถึงว่าสลับกันไหมอะไรเงี้ยพอดูแล้วแฟนคุณเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะมีลูกแล้วก็รักเด็กมากเนี่ย พ่อก็เลยไม่บอกเมียไว้ตัวเอกเลยไม่บอกเมียก็เลย
อืม อืม
เอาเด็กน้อยคนเนี้ยมาเลี้ยงโดยตั้งชื่อว่าแดเมียน
อืม
แล้วก็ย้ายจากกรุงโรมมาประจำที่อังกฤษ
อืม
มาเป็นทูตที่อังกฤษแทน เสร็จแล้วเรื่องของเรื่องก็คืออย่างนี้ ถ้าหมวกดูพวกซาตานเนี่ยหมวกจะรู้จักกับตัวเลขตัวเลขหนึ่งก็คือ666ถูกไหม
666
น้องแดเมียนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อายุ5ย่าง6
อืม
5ขวบปุ๊บเรื่องราวก็ถึงได้เกิดขึ้นคล้ายๆว่ามีฝูงสัตว์แบบกรีดร้องตอนที่น้องแบบไปเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ย
อืม อืม
มีพี่เลี้ยงก็แขวนคอตัวเองอย่างไม่ทราบสาเหตุ และ
อืม
มันมีภาพจำที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็เป็นซีนที่แบบเป็นที่จดจำอ่ะอย่างของไซโคก็แบบซีนแบบเอามีดในห้องน้ำใช่ไหมจึกจึกจึกไปอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นฝูงร็อตไวเลอร์เป็นตัวร็อตไวเลอร์เนี่ยคืออยู่ดีก็มาป้วนเปี้ยนหน้าบ้านแล้วก็มาโผล่อีกหลายช็อตเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า
Omen คนพูดถึงก็จะแบบมีซีนร็อตไวเลอร์อะไรเงี้ย
อ่า
เสร็จแล้วมันโหดขนาดที่ว่าเอ๊ะพ่อรู้สึกแปลกๆแล้ว พ่อก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรกับเด็กคนนี้แน่นอนอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มีคนมาแอบบอกว่าเนี่ยลูกคุณเนี่ยเหมือนเป็นซาตานมา
อ่า อืมอวตาร
หนังสนุกต้องมีความเป็นนักสืบนิดนึงใช่ไหม
อ่า
พ่อก็ไปสืบมาสุดท้ายรู้ว่าเฮ้ยมันมีกลุ่มแบบพวกต่อต้านคริสต์น่ะ Antichrist น่ะ
อืม
มาพัวพันเว้ย แล้วก็มีสาธุคุณที่เป็นอีกฝ่ายดีมาบอกว่าเนี่ยลูกคุณเข้า concept เป๊ะเลยว่า เป็นแบบซาตานมาเกิดแน่นอน
อืม
แล้วก็มอบมีดหมอ <laughs> ให้พ่ออันนึง
อืม
คือกริดแต่กริด
อ่า
เอาแบบไปแทงฉึกเลยนะ
ให้ไปแทงแทงลูกตัวเอง
ให้แทงลูกตัวเองแล้วพ่อก็บอกว่าฉันจะไปทำเด็กได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปไปมาเมียตายซะก่อนเพราะว่าจะให้เมียหนีเมียตาย
อ่า อืม
สุดท้ายพ่อก็เลยว่าไม่ไหวแล้วต้อง จบด้วยมือของฉันเองว่าฉันเป็นคนเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามีดไปแล้วก็ไปเจอกับเด็กก็พาเด็กมา
อืม
ส่วนตอนจบเป็นไงไปลุ้นกันเอง
อืม
จริงๆก็เล่ามาขนาดนี้แล้วแต่เดี๋ยวไปลุ้น
อืมสามารถดูได้ที่ช่องไหนนะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปดูของคลาสสิก1976เขากลับมาทำใหม่เว้ยในปี 2006 Millennium
อ่าก็คือเรื่องเดิมแต่เล่าใหม่
เล่าใหม่รีเมค 2006 ก็ใครอยากจะดูเวอร์ชั่นแบบ
อ่า
original ที่ไม่ได้เก่ามากก็ไปดูของปี
อ่า
2006
อ่า
2016 ก็มีเป็นซีรีส์นะชื่อเรื่อง Damien แต่เนื่องจากมันเป็นช่องที่เราไม่ค่อยรู้จักอ่ะก็ไม่แน่ใจว่าสตรีมมิ่งที่ไหนจะแบบซื้อมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
แต่ถ้าถามว่า มันเทียบชั้น The Exorcist ได้ไหมต้องบอกว่าได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
มันมีภาคต่อมาอีก3ภาค
อืม
มันมี Omen 1ใช่ไหม
อืม
ก็มี Omen 2ชื่อเรื่องว่า
อืม
Damien
อืม
เป็นเรื่องเด็กต่อ Omen 3 The Final Conflict
อืม
Omen 4โอ้มีถึง4เลยนะ The Awakening
อ่า
แล้วก็ค่อยมาเป็นภาพยนตร์รีเมคใหม่ 2006 ที่ว่า
เออ
ไอ้ที่พูดเมื่อกี้คือยุคแบบคลาสสิกมาเลยนะ 70 80 อะไรเงี้ยแต่
เออ เออ
2006 ก็คืออ่ะรีเมคแล้วก็มาปัจจุบันมันเป็นแบบเป็นแนวที่ว่า เขาจะไม่ไปแตะต้องไอ้ตัว original ไว้ไม่รีเมคแล้วแต่เขาจะทำเป็นภาคแบบไม่ต่อหัวต่อท้ายคั่นกลางหรือต่อระหว่างภาคมั่ง
อืม อืม อืม
เรื่องนี้เขาเลือกที่จะมาต่อหัวเป็น prequel
อืมก็คือที่กำลังจะเข้าโรง
ใช่ First Omen
อืม
ก็ถ้าถามว่าเมื่อกี้มันมีความสำคัญยังไงที่เล่าเนื้อเรื่องแรกถ้าพูดถึงต้นกำเนิดของน้องเนี่ยเดเมียนเนี่ยก็คือมาที่โรมถูกไหม
อืม
ภาคที่กำลังจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องก่อนหน้าตัวเรื่องจะเป็นแม่ชีคนหนึ่งแม่ชีอเมริกันนะต้องเป็นอเมริกันด้วยที่ถูกส่งไปที่โรมแล้วตัวเองเนี่ยก็ไปค้นพบว่าเฮ้ย ในโบสถ์คริสตจักรที่มีชื่อเสียงแห่งเนี้ย
อืม
ปรากฏว่ามีลัทธิแบบ Antichrist ซ่อนอยู่
อืม
แล้วตัวเองก็ต้องไปสืบค้นหาความจริง
อืม
ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่กะโหลกกะลาเพราะว่าโปรดิวเซอร์ได้เดวิดซามูเอลโกเยอร์คนเนี้ยเคยพูดถึง
อืม
เพราะเขาเป็นมือเขียนบทให้The Dark Knight ให้คริสโตเฟอร์โนแลนด้วย
อ่า อ่า
แล้วเขาก็เขียนเรื่อง Blade ด้วยเขาดังจาก Blade
อืม
แล้วเขาก็ยังเขียนJustice League ด้วยภาคที่เป็นซูเปอร์แมนกับ แบทแมนอ่ะจะเห็นความมืดมนนิดนึง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นชื่อว่าเดวิดเอสโกเยอร์แล้วเนี่ยพี่คิดว่า น่าจะเป็นหนังผีที่มีแอคชั่นนิดๆเน้นจังหวะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแล้วสรุปว่าเรื่องนี้พี่น็อตจะเข้าไปดูในโรงไหมครับหรือจะรอสตรีมมิ่ง
ก็ในฐานะที่เป็นแฟนหนังผี
อ่า
แต่ก็ดูเรื่องแล้วมันก็ดูแบบ เอาเป็นว่าพี่อาจจะรอสตรีมมิ่ง
ดูมีความลังเลสูง สำหรับเรื่องนี้โอเคก็สำหรับส่วนตัวคือถ้าไม่มีอะไรดูก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เข้าไปดูเป็นหนังแก้เซ็งขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นว่าแบบว่างมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบช้อยแรกที่จะเข้าไปดูนะครับ
อ่า
สำหรับตัวเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องบอกว่า สัปดาห์นี้อาจจะขอกระโดดข้ามไปเนื่องจากว่า มันสถานที่ถ่ายทำเนี่ยเขาถ่ายที่อังกฤษกับที่ อิตาลีซึ่งก็คือที่โรมซึ่งตรงเนี้ยจริงๆที่โรมเนี่ยในหนังผีหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องที่อิงเกี่ยวกับศาสนาจักรเนี่ย
อือฮึ
ยังไงก็ไปวาติกันไปโรมตรงเนี้ยหลายรอบแล้วเราก็ได้เคยพูดหรือว่าได้เกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของวาติกันไปบ้างแล้วก็สามารถกลับไปย้อนกลับไปดูตามไปได้
โอเค รอบนี้จะแปะลิงก์ไหม
แปะลิงก์
<laughs>
<laughs> ให้ไปคุยเอาเองนะฮะถ้าแฟนพันธุ์แท้ก็ลองเข้าไปดูกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่าโอเค สวัสดีครับ